ลายพรางที่เห็นอยู่นี้เป็นลายพรางของไลเคนที่เกาะอยู่ที่ต้นชมพูภูคา ไม่ใช่ลายพรางบนเสื้อของใคร แต่ต้นชมพูภูคาสวมเสื้อไลเคนตลอดทั้งลำต้น ลายมีความสวยสดงดงาม สีสันแปลกตาตามสภาพพืชพันธุ์ที่เกาะเกี่ยวอยู่ บางชนิด มีลำต้นยื่นออกมาเล็กๆ เป็นดัชนีชี้วัดคุณภาพอากาศที่มีความบริสุทธิ์สูง มีความเป็นมลพิษต่ำมาก จนกระทั่งไลเคนเจริญเติบโต ต้นชมพูภูคาต้นนี้ จึงนำไลเคนมาสวมใส่อย่างเท่สง่าและงดงาม สวมตั้งแต่โคนต้น ไปจรดยอดต้น เมื่อชมพูภูคาต้นนี้ ออกดอกคงทำให้สถานีวิจัยต้นน้ำขุนสถานแห่งนี้ งดงามและมีความแปลกตาอลังการ ด้วยไลเคนที่ใส่เสื้อ